ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มสะเดาหวาน channel นะครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับเนาะ หลังจากที่รอคอยมาเป็นอาทิตย์กว่าๆนะครับ เกือบ 2 อาทิตย์ หลังจากที่ลมหนาวได้หยุดไปพักหนึ่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีลมหนาวมา แต่ว่าก็มีแต่มาแต่เมื่อคืนนะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้แล่น ช่วงประมาณ 3 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มกว่าๆ เมื่อคืนนี้ลมหนาวเข้าประเทศไทยเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสเนาะครับเนาะ เอาว่าวเครื่องบินมาปล่อย ก็ปล่อยว่าวสองห้องไปแล้วตัวหนึ่งเนาะครับ ลายธงชาติ มื้อนี้ก็เอาว่าวเครื่องบินมาปล่อย ก็คิดว่าน่าจะเป็นไฟต์สุดท้ายพี่น้อง ลมหนาวของปีนี้เนาะครับเนาะ ถ้ามีอีกก็คงสิได้ปล่อยอีก ถ้าเบิดลมหนาวไปแล้ว สิเปลี่ยนเป็นติดผ้าร่มเนาะครับเนาะ สิให้ช่างติดผ้าร่มให้ ลายธงชาติคือกัน ถ้ายังบ่ทันเบิดก็บ่ทันติดเนาะครับเนาะ ติดธงชาติหมายความว่าก็ต้องถ้าแล่นปีหน้าเนาะครับ ปีนี้บ่ทันขาด กระดาษปูนบ่ทันขาด พอแล่นได้อยู่นะครับ แต่ก็บ่เวิร์กปานใด เพราะว่ามันเป็นหยังติพี่น้อง มันเวลาหมอกแฮงๆ หรือว่าตอนเพิ่นลงนี่ เพิ่นสิลงแฮงพี่น้อง ลงแฮงแล้วมันเกิดให้กระดาษถุงปูนนี่มันสิซอด ถ้าซอดแล้วเวลาเฮามาแล่นอีกรอบ มันสิบ่เกิ่งกันนี่พี่น้อง มันสิเป็นฮูแล้วลมมันสิล่วงได้ มันสิบ่เกิ่งกัน มันสิเป็นหนักข้างเดียว เนี่ย อยู่หัวสิงนี่ก็มีอยู่ครับ ที่เราเห็นอยู่นี่พี่น้อง สังเกตเบิ่งอยู่หัวสิงนี่ สิเห็นอยู่นะครับเนาะ หัวสิงเป็นป่องอยู่ หลังจากที่บ่ได้แล่นมาเกือบอาทิตย์กว่า เกือบ 2 อาทิตย์พี่น้อง มื้อนี้ก็สิปล่อยลองเบิ่งนะครับเนาะ สิเป็นจั่งใด บ่ทันได้ผูกเคราอยู่เด้อ อย่าลืม เอาส่งเทิงผู้แท้เลยเด้อ ส่งเทิงผู้แท้เลย จั่งสิดูสวยงามจักหน่อย บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าใสไร้ก้อนเมฆครับ นี่ ช่างกำลังแต่งอยู่เนาะ สาวนูก็บ่เรียกเนาะ สาวนูก็แต่งไว้เรียบร้อย แต่ว่าดวงสองห้องสาวนูดังดีครับเมื่อคืนนี้ สอดแจ้งป๊ดนะครับเนาะ ดวงหนึ่งเพิ่นก็แล่นอยู่ทางคุ้มในบ้านนะครับเนาะ ว่าวสองห้องคือกัน เตรียมตัวพี่น้อง สิปล่อยแล้ว ชมบรรยากาศเลยครับ หันธนูด้วย เอาเลย ไปแล้วพี่น้อง ดวกครับ ดวก โอ้โห ว่าลมแฮงบ่แฮงเนาะพี่น้อง ต้องไปเบิ่งทางเสือกเนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ ไปเบิ่งครับเนาะ ใกล้สิฮอดว่าวแล้วพี่น้อง พิกัดอยู่โคกหนองนาหนุ่มสะเดาหวานนะครับเด้อ เอาล่ามไว้นี่นะครับเนาะ แล่นยามใดก็ล่ามไว้นี่ เพราะว่าเอาไปไกลหมู่บ่ได้ ห่าเทื่อเดิกๆมาเพิ่นเซินไปใส่ว่าวจุฬากับว่าวสองห้องก็ยากอีกเนาะครับ หลานชายกำลังล่ามให้พี่น้อง ตักเข้ามาทางพี้บัด เอาตักไปทางพุ้น เออ อีกบั้นหนึ่ง อย่ามันหลุดปอกกันแล้วกัน เป็นตาอยู่บ่ โอเคเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เสียก 4 มิลครับ สอดแก้ง คันบ่มีลมก็บ่สอดนะครับเนาะ สิประมาณนี้พี่น้อง ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC นะครับเด้อ ผู้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิปล่อยสามตัวนะครับ ปล่อยว่าวสองห้อง แล้วปล่อยว่าวเครื่องบิน แล้วก็ปล่อยว่าวจุฬาอีกนะครับเนาะ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ผู้กดไลค์กดแชร์ให้ตลอดนะครับเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณมาตลอดนะครับเนาะ มื้อนี้ท้องฟ้าทำไมเป็นสีแดงแจ๋จังซี่ครับ น่ากลัวจังเลย มื้อวานมีฝนนี่พี่น้อง มื้อวานผม มื้อนี้หวังว่าคงสิบ่มีเนาะครับเนาะ หวังว่าคงสิมีแต่ลมหนาวนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าเราพ้อกันใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ ธนูดังดีดี